สวัสดีจ้า Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ที่บอกว่าสิเลยเนาะนั่งติดลมเนาะค่ะเนาะ พอดีมาอัน เว้าเรื่องหมากแอปเปิ้ลค่ะปอกหมากแอปเปิ้ลกินเบิ้ง ปอกหมากแอปเปิ้ลกินกันเลยมะมากินกับพี่กาแฟดำน้ำเอยเนาะ มาค่ะ กาแฟก็ต้มร้อนๆออกไอทั่วๆค่ะเบิ่งกันเถอะมาแซ่บ กินกาแฟดำน้ำเอยซะก่อน กับพี่แอปเปิ้ลหมากแอปเปิ้ล baby แอปเปิ้ลหมากแอปเปิ้ลน้อยค่ะเป็นตะแพงตะแพง แซ่บมา งบกาแฟดำก่อนสักก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้กาแฟก็ฮ้อนเด้อค่ะ อ่ามีแฮงมีแฮงจ้ะ อ่าหอมหอม <coughs> เอ้ยไปอันจ่ายกับเขาเอ้ยเลยไปเอาอันหมากแอปเปิ้ลน้อยมาค่ะเห็นพันเป็นตะแพงเอาโปะอยู่หยังวะ หน่วยพันบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะหน่วยพอดีหน่วยพอดีกินเอ้ยว่าค่ะหน่วยอัน มันพันบ่แม่นหน่วยใหญ่เกินสิค่ะ ก็เลยซื้อพันมาอันกรอบๆเลยค่ะเอ้ยก็ซิมไปแล้วดอก หึ เบิ่งเอ้ยจะพามากินกับอันพี่กาแฟดำนี่ เป็นตาแซ่บแท้ นี่ค่ะปอกเปลือกแล้วเด้อ อืม แซ่บค่ะนี่ มันสิออกรสอันกรอบๆออกเปรี้ยวๆแด่เปรี้ยวๆหวานๆ เบิ่งอากาศทางเฮียนเอ้ยค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศดีเด้อค่ะ อากาศดี บ่มีฝนตกแต่ว่ามันสิเป็นมื้อแลงนี่สิเป็นอากาศเย็นลบติดลบค่ะ อืมแซ่บๆ วิตามินเนาะค่ะเนาะ เพียบเลยนี่ อืมมันหน่วยพัน เห็นแบบนี้ขี้ฮอดนาเจ้าหน่อย อีก สี่ห้าเดือนเนาะค่ะเนาะ สี่ห้าเดือนแล้วเพิ่นแอปเปิลข้างทางแอปเปิลป่านะคะที่เอ้ยพาไปเก็บคลิปก่อนๆสมัยเอ้ยทำคลิปใหม่ๆ เอ้ยพาไปเก็บแอปเปิลป่าอยู่ข้างทาง อันได้หลายนะคะลูกมันก็สิเป็นน้อยกว่านี้น้อยนึงเอามายำกินแซ่บแซ่บค่ะมายำมาเอ็ดน้ำปลาหวานกินแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหน้าหนาวอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ออกอัน บ่ได้ออกดอกออกเด้อ หน่วยมันก็สิน้อยกว่านี้จัก สามสี่ เท่านี่ล่ะค่ะแต่ว่ากรอบ ตอนนั้นเอ้ยเก็บมาข้างทางนั้น บ่บักหลายเด้อค่ะ เพิ่นอยู่นี้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะเพิ่นหล่นที่ทิ่มที่ซื่อเทื่อก็นกนกก็บ่ค่อยกินมันหลายๆซะ ลูกซ้ำมันซ้ำนี่ล่ะค่ะ กรอบ แซ่บขนาดเลยหอมแซ่บ ก็เลยคือทอดอันอันนั้นค่ะแต่ว่ามันก็ต้องท่าอีกหลายเดือนเนาะค่ะเนาะเพราะมันต้องเป็นหน้าร้อนพูนมันจึงออกออกลูกแอปเปิลป่าแซ่บค่ะ เอามายำเอ้ยก็ได้เอามายำได้เอามาเอ็ดไวน์เอ้ยก็เอ็ดอยู่ แล้วก็ ก็ไปเอามาหลายอยู่ด้วยค่ะแฟนเอ้ยก็เลยหาย <laughs> แฟนว่าโตอย่าเอามาหลายแม่เอามาเอ็ดเตอร์เพิ่นว่า เฮาบ่ได้กินนำเพิ่นบ่ได้กินนำดอกค่ะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็หัวเพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าเอ้ยเอามายินดอกนาบ่เพิ่นว่า <laughs> วันนี้เพิ่นเรามาเห็นเอ้ยกินเพิ่นเลยบ่เว้าเพิ่นเลยโอ้ตัวกินเนาะว่า วิตามินเด้อเฮ้ยเอ้ยเข้าใจจะกินโลดเพราะว่าเฮาเฮาบ่กินเฮา เฮากินแบบลูกแอปเปิลธรรมดาเฮาก่อนดีกว่าเพิ่นว่าหั่น แต่อันนี้เพิ่นก็กินค่ะเพราะว่ามันเป็นแอปเปิลนั้น ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะอันนี้แอปเปิลน้อยอันนี้ถ้าเอ้ยฝานกาบหรือว่าปอกก็เพิ่นเพิ่นก็กินค่ะอันนี้ค่ะ ก็อีกอย่างก็ความเคยชินเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ชินนะนะเพิ่นบ่เคยไป เก็บแต่เฮาเพิ่นว่าเห็นบ่ว่า เป็นพวงอยู่เด้อค่ะ อันม่วนค่ะไปเก็บอันหมากแอปเปิลป่าก็ได้มีความสุข เก็บเพิ่นอยากเอาฮอดหมดโกอันที่จริงก็นิสัยบ่ดีเนาะค่ะเนาะไปเก็บหมดเก็บขอดบ่ดีมันก็บ่หมดดอกค่ะเพราะมันหลายหลาย อันเป็นพวงย้อยลงน้ำน้ำน้ำเตือสิเอ้ยมันคิดคิดได้ อัน คิดคิดฮอดอันคิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะคำเห็นปานนี้เก็บแล้วมาใส่เอ็ดเกลือน้ำปลาหวานกินเนาะ แต่น่ะแซ่บบ่คือน้ำเจืออันนี้เฮากินมันมันก็กินบ่หมดเพราะว่ามันกินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เก็บมาได้ว่างอัน เครื่องกระต่านึงเด้อค่ะเด้อเครื่องอันที่ว่าไปจ่ายกับเขาอะก็เลยมาเก็บได้นานเด้อค่ะเก็บได้เหิงๆเพราะว่ามันเป็นแอปเปิลธรรมชาติ อู้เอ้ยว่าสองเดือนสามเดือนอยู่ในตู้เย็นเอ้ยค่ะค่ะ บ่มีตะเลือเสียเลยค่ะเอ้ยก็เอามาพันมาล้างแล้วก็ผึ่ง แล้วเอ้ยก็เอาไปใส่น้ำมองที่ว่าพันเสิร์ฟผักนะมันเป็นแบบโถแก้วนะคะ ว้ายได้เก็บได้หลายเดือนเลยล่ะค่ะกินจนว่าเป็นอัน ยาวนาน แล้วอันที่เหลือเอ้ยก็เลยมาทำไวน์ไวน์เอ้ยก็ยังบ่ได้เปิดซ้ำเด้อค่ะนี่ไวน์อันหมากแอปเปิลป่า แล้วสิไปเบิ่งว่าคือจะคือมัน ฮอดอันช่วงเวลาที่เอ้ยไปเก็บอัน เก็บใหม่น่ะสิค่ะแล้วเอ้ยจังนำมาเปิดเพิ่นมันจะเป็น ปีไปเลยเสียเอ้ยคิดเอ้ยคิดคิดความคิดของเอ้ยตุ๊กตาอันนี้เอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังเพิ่นแซ่บเด้อค่ะมากินบัดนี้ก็แซ่บตอนนั้นเอ้ยเอามาแอปเปิลป่ามาเอ้ยก็มายำใส่อัน ใส่ปลาใส่หอยใส่กุ้งค่ะแซ่บเอ็ดน้ำปลาหวานแล้วก็กินลงคลิปไปก็ตั้งหลายคลิปค่ะคำพ่อแม่พี่น้องอันสนใจก็ลองกดย้อนๆไปเบิ่งนะคะเด้อมันสิมีอยู่คลิปมาแอปเปิลป่า หลายหลายค่ะม่วนค่ะ อันนี้ก็ก็เลยใส่ให้ฟังว่าอัน อันนี้ baby apple ค่ะเบมักอันมักแอปเปิลน้อยอันนี้เนาะเนาะกับพี่กาแฟดำปานนี้เอ้ยก็น่ะเซาบ่ค่ะ เซาซะก่อนเนาะค่ะเนาะจังนั้นมันเหิงโพดเนาะมันยาวไปเหิงไปก็บ่ดีแม่นบ่ เหิงหลายก็บ่ม่วนบ่มีเพื่อเบิ่งค่ะมันเหิงไกลเอาพอดีพอดีเนาะสวัสดีเด้อจ้า